มาดูการใช้ SUMIFS หาผลรวมสะสมของแต่ละแผนกในลักษณะนี้กันดูบ้างนะ เรามีข้อมูลด้านบนเป็น Budget แล้วก็ Actual ของแต่ละแผนก ตั้งแต่เดือน Jan ปี 2020 จนถึงเดือน December ปี 2020 ตรงนี้มี Data Validation List สร้างไว้ เพื่อหาผลรวมสะสม สมมุติว่าเราเลือกตั้งแต่เดือน Jan จนถึงเดือน Feb ก็ต้องการหาผลรวมสะสม ยอด Budget กับ Actual ของแต่ละแผนกตั้งแต่เดือน Jan จนถึงเดือน Feb ถ้าตรงนี้เลือกเดือนมา ก็ต้องการหาผลรวมสะสมตั้งแต่เดือน Jan จนถึงเดือนมา หรือเลือกไปถึงเดือน December ก็ต้องการหาผลรวมสะสมทั้ง 12 เดือน หรือเลือกเป็นช่วงว่าเราต้องการดูเดือนเดียวก็ได้ เช่น Jan ถึง Jan อย่างนี้นะ หรือเลือกระหว่างเดือนเช่นเดือน Feb จนถึงเดือน April เราทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ มาเริ่มทำกันตั้งแต่แรกเลยนะนำ cursor มาวางที่ F7 ตรงนี้ไปที่ Data ตรงนี้นะครับมี Data Validation เปิดเข้าไปที่แท็บ Setting ตรงนี้เลือก List ที่ Source ติ๊กไป 1 ครั้ง จากนั้นนำเมาส์มาครอบเดือนทั้งหมดตรงนี้ที่เราสร้างไว้แล้วนะ โอเค ตรงนี้เราก็จะมี list ของเดือนขึ้นมานะ จากนั้น Copy มาวางตรงนี้เลย กด Enter วางลงไปนะ ตรงนี้เปลี่ยนสีเพื่อให้มันแตกต่างกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน ขอใช้ข้อมูลเฉพาะตั้งแต่เดือน Jan จนถึงเดือนมาเท่านั้น ตรงนี้เราใช้ SUMIF เติม s ลงไป SUMIF เติม s ต้องไปครอบช่วงของตัวเลขก่อน เราไปหา budget ก่อนนะ ครอบ E4 ถึง M4 ตรงนี้กด F4 ซ้ำๆลงไป ล็อกเฉพาะคอลัมน์ E และคอลัมน์ M เลข 4 เราไม่ล็อกเพราะว่าเดี๋ยวเรา Copy ลงไป มันจะกลายเป็นแถวที่ 5 ซึ่งหมายถึง Actual ซึ่งถูกต้องนะครับ คอมมาไปเลือกช่วงของเงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 เราให้เป็นแผนก ไปครอบช่วงของแผนกตรงนี้กด F4 ล็อกไว้หมดเลย คอมมาจากนั้นจิ้มไปที่ตรงนี้นะครับ HR ที่ F8 กด F4 ซ้ำๆลงไปล็อกเฉพาะแถวที่ 8 ไว้ คอลัมน์ F เราไม่ล็อกเพราะว่าเดี๋ยวเรา Copy ไปทางขวา มันจะอ้างอิงไปที่แผนก Planning แล้วก็ Finance ตามลำดับ ยังไม่จบ คอมมาไปเลือกเงื่อนไขถัดไปก็คือช่วงของเดือนตรงนี้นะ ครอบไปถึง M2 กด F4 ล็อกไว้ คอมมาเงื่อนไขตรงนี้ต้องคีย์แบบนี้นะครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูลงไป มากกว่า หรือเท่ากับเครื่องหมายฟันหนู and ด้วยเดือนตรงนี้นะ ตรงนี้ต้องกด F4 ล็อก F7 ไว้ ยังไม่จบใส่คอมมาเงื่อนไขถัดไปก็คือที่เดิมนะ E2 ถึง M2 กด F4 ล็อกไว้ คอมมาเงื่อนไขก็คือเครื่องหมายฟันหนูน้อยกว่าหรือเท่ากับเครื่องหมายฟันหนู and ด้วยเดือนตรงนี้กด F4 ล็อกไว้ กด Enter จากนั้น Copy ไปทางขวาแล้วก็ลงข้างล่าง ตัว variance หรือว่าค่าที่มันแตกต่างกันตรงนี้เราคีย์เท่ากับใช้ budget ไปลบกับ actual นะครับ กด Enter แล้ว Copy ไป ตัวเลขที่ติดลบก็หมายถึงว่า budget นั้นหมดแล้วหรือว่าท่านใช้ budget เกินนั่นเองนะครับ คราวนี้มาเช็คดูว่าถูกต้องหรือไม่ สมมุติว่าเลือกเดือนเดียวเช่น Jan ถึง Jan ก็ดึงมาถูกต้องนะครับ Jan ถึง Feb ก็ดึงมาถูกต้อง Jan ถึง Mar ก็ดึงมาถูกต้อง หรือ Feb ถึง Mar ก็ดึงข้อมูลมาถูกต้องนะครับ พอได้แบบนี้เราก็ไปขยายช่วงที่เราสร้างไว้ จนถึงคอลัมน์ด้านหลังก็คือคอลัมน์ AN ตรงนี้กด F2 ขึ้นมา จากคอลัมน์ M แก้เป็น AN คอลัมน์ M แก้เป็น AN คอลัมน์ M แก้เป็น AN คอลัมน์ M ตรงนี้นะครับ แก้เป็น AN กด Enter ลบไปก่อนนะครับ จากนั้น Copy ไปใหม่ สูตรที่ได้ที่ F9 ก็ออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนที่ variance ตรงนี้ก็ใช้การลบธรรมดานะครับสำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ